สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องความโง่ของตัวเองมาให้ฟังนะครับ ผมได้สั่งตัวสารเคลือบมานะครับ เป็นสารเคลือบเฟืองท้ายแล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ พอใส่เฟืองท้ายใช่ไหมครับ น้ำมันในเฟืองท้ายมันเต็มอยู่แล้วใช่ไหมครับ ปกติ แล้วผมก็ได้เอา เอาตัวสลิงตัวนี้นะครับ ดูด ดูดน้ำมันเพื่อจะใส่นะครับ แล้วก็ต่อสายเข้ามานะครับ ใช้เป็นสายออกซิเจนปลาแบบนี้นะครับ พอผมดูดใส่ดูดใส่ ประมาณแบบผมจะแบ่งตัวนี้ใส่เกียร์ส่วนหนึ่งแล้วก็เฟืองท้ายส่วนหนึ่งนะครับ พอผมใส่เฟืองท้ายเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ พอใส่เกียร์เท่านั้นแหละครับ ผมใส่เข้าไปแล้วก็ต้องยัดลึกๆใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องทำเวลาเพราะว่าน้ำมันเกียร์มันไหลออกตลอดนะครับ เพราะว่ามันมีรูเช็คล้นนะครับ ผมได้บีบเข้าไปประมาณสลิงที่สองครับ แล้วก็เหลืออีกสลิงหนึ่งเกือบจะเป็นสลิงสุดท้ายแล้วครับ พอผมฉีดเข้าไป ผมยัดเข้าไปปั๊บ แล้วก็เหมือนมันมีแรงดันนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันมีความเหนืดใช่ไหมครับ ผมก็ดันเข้าไปจนสายเนี่ยครับ มันหลุดเข้าไปในอ่างน้ำอ่างเกียร์นะครับ ตัวนี้ครับ พอมันหลุดเข้าไปปั๊บ ผมเอามือล้วงดูนะครับ ก็ล้วงไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันเข้าไปลึกมากนะครับ พอเสร็จแล้วผมก็คิดในใจ ถ้าไปหาช่างไปเอาออกก็เหมือนฆ่าช้างเอางาใช่ไหมครับ เพราะว่าเพื่อจะเอาแค่ตัวนี้ออกนะครับ ผมก็เลยคิดในใจว่า ถ้าเราใส่เข้าไปพอนานๆไปใช่ไหมครับ ไอตัวสายตัวนี้ครับ มันจะมีความกรอบครับ เพราะว่ามันอยู่ในอ่างน้ำมันเกียร์ใช่ไหมครับ น้ำมันเกียร์มีความร้อน ถ้ามันกรอบแล้วก็ขดตัวแล้วก็แข็งตัวอยู่ในก้นเกียร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วผมก็คิดอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันแข็งมันกรอบในระยะเวลาที่มันตัวนี้มันแข็งตัวแล้ว ผมก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็แตกกระจายมาเองใช่ไหมครับ แต่ก็คิดอีกแง่หนึ่งก็คือ เผื่อมันไม่ไม่กรอบแล้วก็มันเหนียวแบบเนี้ย ถ้าเกิดมันเข้าไปในเฟืองมันอาจจะทำให้เฟืองติดขัดก็ได้ครับ ผมก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นเลยจนขี่มาประมาณเกือบเดือนนะครับ ถ้าผมบอกแฟนก็ต้องโดนด่าแน่นอนนะครับ เพราะว่ามึงทำอะไรของมึงทำหาแต่เรื่องแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยปล่อยมาเลย ผมว่ามันน่าจะแข็งตัวแล้วก็มีน้ำหนัก มันเหมือนโดนความร้อนแล้วก็เย็น โดนความร้อนแล้วก็เย็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็แข็งตัวนะครับ ใช่ไหมครับ พลาสติกยางพวกนี้มันก็จะมีความแข็งแล้วก็แตกกรอบได้ง่ายใช่ไหมครับ ถ้ามันอยู่ในก้นอ่างเกียร์เลยเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปหาช่างไปให้เขาถอดเอาออกนะครับ ก็ต้องยกเกียร์ลงอะไรหลายอย่าง แล้วก็ทำให้เราเสียตังค์แบบ ไม่ใช่น่าเรื่องน่าจะเสียครับ ผมก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นเลย แล้วก็ไม่ได้บอกแฟนด้วย แล้วก็เตือนนะครับ ใครที่จะใช้แบบนี้นะครับ ให้หาอะไรรัดไว้ดีๆนะครับ หรือว่าสวมให้มันเข้าแน่นๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราเดนน้ำมันเกียร์เข้าไปใช่ไหมครับ มันต้องให้มันเข้าไปในให้ให้ลึกได้ที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะดันน้ำมันเกียร์เก่าออกมาใช่ไหมครับ เพราะว่ารูเช็คล้นมันเขาให้เติมล้นแล้วเขาก็พอใช่ไหมครับ แล้วก็ปิดไว้ใช่ไหม พอเราไปเติมอันนี้เข้าไป น้ำมันเกียร์เก่ามันก็จะล้นออกมา คือจะทำให้มันเร็วที่สุดนะครับ เพื่อเราได้เพื่อให้น้ำมันเกียร์มันไม่ไหลออกเยอะนะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครที่ทำเป็นสลิงแบบนี้แล้วก็ต่อนะครับ เราก็ต้องเอาลวดเอาอะไรก็ได้นะครับ มารัดให้แน่นหนาเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าไปอย่างเงี้ย บางทีมันอาจไม่โชคดีเหมือนผมก็ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ